ค่ะอ่ะกับความสำเร็จ on air ไปแล้วสี่ อี พี กับ
ครับ
หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามประเทศ
ใช่ครับ
ใช่ครับ
ทั่วโลกเป็นไงบ้างคะความรู้สึกของแต่ละคนอ่ะพี่คริสก่อน
อุ๊ยจริงๆน่าจะทุกคนน่าจะตอบคล้ายๆกันค่ะคือมันดีใจค่ะแล้วก็ขอบคุณสำหรับการรับชมซีรีส์ของเราจริงๆพวกเราก็รอมานานเหมือนกันแฟนคลับของทุกๆคนที่เห็นเราถ่ายทำเมื่อประมาณสองปีที่แล้วก็น่าจะเฝ้ารอเหมือนกันค่ะคุณก็ขอบคุณมากที่ที่แบบได้ดูเรื่องนี้กันเนาะมันมันสนุกอะค่ะมันเหี่ยวใจมันเหี่ยวใจ
ใช่
มีฮิวใจอ่ะบูละจ้าลูก
สำหรับผมก็ดีใจเหมือนกันครับ แล้วก็รู้สึกว่ามันเป็นโอกาสที่ดีมากๆ เพราะว่าทำให้ซีรีส์ของเราก็ได้กระจายไปสู่วงกว้างขึ้น ก็อยากให้ทุกคนติดตามกันเยอะๆครับ
พี่จียอน on air ไปร้อยเจ็ดสิบสามประเทศเลยนะ
ก็ภูมิใจค่ะ <laughs> ภูมิใจด้วยแล้วก็แบบตื่นต้านตื่นใจด้วยค่ะ แล้วก็รู้สึกดีใจที่เรตติ้งก็ดีด้วยค่ะก็เลยแบบ
ใช่
พวกเราก็ชื่นใจ
อืม
ชื่นใจ
ใช่ค่ะ
ครับผม
รับแล้ว
ครับก็เช่นกันครับเรียกว่าก็รอมานานแล้วก็ดีใจมากอีกครั้งครับที่ได้ on แล้วก็ยังไงก็ฝากเลเกท็อปพี่ลินแล้วก็แจนทุกคนด้วยนะครับ
เป็น
ครับผม
ฝากด้วยครับ
ก็ดีใจอย่างที่บอกครับว่าตอนถ่ายทำพวกเราสนุกกันมากแล้วก็อยากนำความสนุกนั้นน่ะไปให้ทุกคนได้เห็นแล้วก็ดีใจที่ล่าสุดเรตติ้งเนาะก็ขึ้นมาเป็นเก้าเก้ากว่าเกือบสิบเลยก็
ใช่ใช่เยอะมาก
ดีใจที่แฟนคลับทุกคนจากหลายๆประเทศทั่วโลกนะครับได้ดูแล้วก็ฝากซีรีส์เรื่องนี้ด้วยยังมีอะไรที่เซอร์ไพรส์แล้วก็รอให้ทุกคนได้ติดตามใน อี พี ที่เหลือๆอยู่แน่นอนครับ
เออดูจากวันนี้ที่แบบมาแถลงข่าวก็ความมวลรวมในกองน่าจะแบบอยู่ในความทรงจำของหลายๆคนเนาะพี่คริสเนาะ
ที่สุด
ไม่
บูเนาะ
สนุกมากครับ
เพิ่งจะ เพิ่งจะได้ยิน เก้าจุดหนึ่ง ตอนนี้จริงเหรอ
จริง
จริง
จริงค่ะ
ไม่โหคุณ
ว้าว
ไปไหนมา
ใช่ไหมพี่คริส
ค่ะไม่ตกใจ
อืมอืม
มาทั้งชีวิตไม่เคยได้ยิน เก้าจุดหนึ่ง มาก่อน <laughs> ดีใจค่ะ
เออเออ
ค่ะ
ในกองสนุกมากครับ
พูด
เพราะว่าพี่คริสเขาจะพูดทุกวันว่าอืมไม่อยากให้จบเลยอ่ะอยากให้มี
เออคิดถึงกอง
อีพี อีกเยอะๆ
อืม
อยากให้ถ่ายอีก่เรื่อยๆอย่างเงี้ยครับ
ใช
คือตอนนั้นคริสถ่ายคริสคือคริสถ่ายละครเรื่องอื่นด้วยแล้วเรื่องอื่นมันเครียดมาก
เครียด
อ๋อ
คือมากองเนี้ยแล้วก็มาเจอพวกนี้วิดพื้นแล้วก็เป็นแบบน้องเอาย่างอย่างเงี้ย
อืม
<laughs> เอา
มันขำอ่ะมันแบบมันมัน
อ๋อ
enjoy ค่ะมันเหมือนไปทำงานแบบไปไปเที่ยวเล่นอ่ะเหมือนไปเจอเพื่อน
เออ
อ่า
ใช
เจอน้องอะไรอย่างเงี้ยเหมือน่ที่จียอนบอก
energy เด็กๆเขาส่งให้เราไงใช่ไหมความความแบบความสดใสความสดใหม่
ใช่เราเรื่องเรื่องของมันด้วยอะค่ะ
เออ
ต่อให้มันเป็นซีนที่แบบเศร้าหรือร้องไห้หรืออะไรอย่างเงี้ยมันก็เหมือนมันไม่เครียดอ่ะ
มัน มันไม่เครียดใช่มัน
ใช่ใช่
เออมันไม่เครียดอ่ะ
อบมันมีความอบอุ่นมันมีความสนุกมันมีความแบบดูแล้วไม่เครียดแน่นอนแหละครับ
คือสมมติพี่ลินร้องไห้
ค่ะ
แต่ว่าพอ cut ปุ๊บหันออกไปจียอนนั่งอยู่จียอนร้องไห้เหมือนกันบอกจียอนร้องไห้ทำไม
สงสารพี่ลิน
มีจำได้ปะ
ใช
คือมันลิง่ก์กันเหรอพี่ซีออน
มันลิงก์กันเพราะว่ายังไงก็คือเป็น
ใช่ไหม
เลขาของเขา
เออ
อ่า
ใช่
มัน
เป็นลูกน้องของเขา
แล้วพอพออยู่ในกองอะค่ะทุกคนก็จะรู้เรื่องของทุกคนแม้กระทั่งถ้าตัวเองไม่ได้อยู่ในซีนนั้นอะเราก็จะเห็นซีนที่เขากำลังถ่ายทำอยู่ว่าเขาเล่นออกมายังไงใช่ปะ
อืม
เราก็รู้เรื่องไง
ใช่
เออ
ก็เลยแบบอืม
ผมแสดงว่าทีมนี้ทำงานเป็นทีมเป็นแบบว่า
เป็นทีม
เป็นทีมครับ
ทีมกันที่แบบ performance ดีส่งผลให้แบบทุกอย่างที่ออกมาผ่านซีรีส์มันมันเลิศจริงๆถูกไหม
ดีใจ
<laughs> น้องบูเป็นไงบ้างครับ
โอ้เรื่องนี้แหละครับ
ทำงานกับพี่ๆเขาน้อง
โอ้ดีใจมากครับ เพราะว่านี่เป็นเรื่องแรกที่ผมทำงานกับทุกคนด้วยแล้วก็รู้สึกว่าทุกคนก็คือเป็นระดับ
ๆอ่า
professional อยู่แล้ว พอได้มาแสดงด้วยก็ดีใจครับ
ครับครับว่า
ครับผมก็นั่นแหละครับไม่เคยทำงานกับใครมาก่อนเลยในนี้ทุกคนแล้วก็ครั้งแรกก็เก่งๆเนาะแล้วก็เนี่ยทุกคนเนี่ยนี่ก็ดูแบบหล่อดูขรึมดูไม่น่าพูดเยอะอันนี้ก็อ่ะพี่คิดก็เคยเห็นมาแล้วมานานแล้วแต่ก็เรียกว่าไม่เคยทำงานด้วยกันแต่พอได้เจอจริงๆรู้สึกว่าเออดีแหละดีใจที่แบบได้มาทำงานกับทั้งห้าคนนี้แล้วก็คิดว่าถ้าโอกาสมีอีกก็อยากจะทำงานด้วยกันอีกครับ
อยากทำงานด้วยกันอีกครับ
ใช่
นี่พูดถึงเรื่องพูดถึงเรื่องแบบว่าอยากอยากจะมีซีซั่นสองอยากจะมีถึงซีซั่นแปดนี่คือแบบอยาก
เอ้ย
อันนี้ไม่ได้พูดเล่นนะ
จะบอกจริงๆใช่
โอ้อยากอยาก
พูดจริงนะ
ไหมเนี่ย
ให้มีค่ะจริง
เออ
เออ
คือมีมีซีซั่นก็ได้ไม่มีซีซั่นก็ได้แต่พวกเราต้องนัดกันก่อนให้ได้
ใช
เออจริง
อันดับ
เราต้อง
่
แรกอะ
รวมตัวกันให้ได้ก่อน
จริง
เออเออ
เริ่มจากอ่า
คือจริงๆกูว่า point point ของการอยากมีเพราะว่าเพราะว่าอยากอยาก
เจอกันอีกวะใช่เออ
กลับไปมีบรรยากาศแบบนั้น
ใช
ใช่
ทำงานทำงานแลกบรรยากาศก็ได้อะไร
่
ใช
อย่างเงี้ย
่
เหมือน
แบบไม่เครียดเลย
feel เหมือน feel นั้นมากกว่า
เออ
โอ้ยดีใจที่แบบได้เห็นทุกคนน่าจะดีใจที่ได้แบบร่วมงานกันเนาะวันนี้
ใช
ค่ะ
แบบว่าเป็นครอบครัวอบอุ่นมากอ่ะบอกหน่อย
่
on on air มาสี่ อี พี แล้วเนาะ อี พี อี พี ถัดไป อี พี ที่ห้ามันจะเกิดอะไรขึ้นมันจะมีความแบบว่าเข้มข้นหรือว่าแบบหัวใจของพี่ลินหัวใจของหัวใจของ
อ่ะ
คุณเจ้านายสาวนี่มันจะแบบมันจะยังไงอะไรอย่างเงี้ย
บลูพูดไปค่ะ
ก็เดี๋ยวผมจะ spoil อี พี ห้า นะครับ
อ่า
ก็
เออ
คือ อี พี ถัดไปเนี่ยก็คือทุกคนจะได้เห็นความเคลื่อนไหวของเลที่มากขึ้นจะได้เห็นว่าอย่างที่ได้เห็นในตัวอย่างไปนะครับ
อ่า
อี พี ห้า ก็จะเห็นว่าเลเนี่ยก็ได้ไปเจอพ่อของคุณลินแล้ว ไปเจอพ่อเขาด้วย แล้วก็จะได้เห็นถึงความสัมพันธ์ของเกตท็อปด้วยเพิ่มมากขึ้น
เออ
อืม
ครับ
ทำไมเธอถึงไม่เรียกฉันว่าพี่เหมือนคนอื่นเขา
เพราะว่า
เออ
ถ้าผมเรียกพี่มันก็เหมือนคนอื่นสิครับ
เออ
เอ้ย
ธรรมดาเทพ
แล้วเราล่ะเจ้านายสาวเจ้านายสาวเราล่ะ
เออ
ก็คือเจ้าเจ้านายสาวก็คือตอนแรกพอพอปล่อยมาใช่ไหมคะก็จะมีแฮชแท็กที่แฟนคลับคริสอะเขาจะชอบถามคริสเลยละครทุกเรื่องเนี่ยเขาถามว่าเอ้ยตัวละครที่พี่คริสเล่นเนี่ยพี่คริสเล่นแล้วรู้สึกยังไงแบบ สร้างแฮชแท็กอะไรอะไรเงี้ยสำหรับตัวละครเนี้ยคริสก็บอกเขาว่า เอออยากให้เป็นแฮชแท็กแบบแบบ positive กับพี่ลินอะไรเงี้ย
อ่า
ก็เลยตกลงมาที่เป็นอยากมีหัวหน้าเป็นพี่ลิน
อืม
แต่ว่าพอ อี พี ห้าแล้วเนี่ยประกาศเลยนะ เปลี่ยนแฮชแท็ก
ว่า
เพราะว่าคนเนี้ยเขาพุ่งมาก
อืม
มันจะเปลี่ยนเป็นพี่เรน้องรินค่ะ
โอ้
เอ้ย
แล้วแล้วตอนที่ผมเล่นจริงๆอ่ะผมก็รู้สึกว่าพี่เขาอ่ะดูแบบตัวเล็กตัวน้อยมากเลยอะ
จริง
ดูแบบเป็นน้องเป็นน้องลินจริงๆ
เห็นไหมล่ะ
ครับ
เอออาฝากฝากถึงแฟนๆแล้วก็อีกหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามประเทศทั่วโลกที่กำลังจะได้รับชม ต่อไปค่ะทุกภาษาด้วยนะ
โอ้โห
เราเล่นเราเล่น
ร้อยเจ็ดสามภาษา
เราเล่นเราเล่น
ร้อยเจ็ดสิบสาม
ใครพูดภาษาจีนได้
ไม่ได้ครับ
ไม่ได้
ฝากอ่ะก่อนภาษาไทยนี่แหละครับก่อนแฟน พี่คริสก่อนครับ
อ๋อพี่คริสใช่ไหมคะ โอเคค่ะ ก็เอ่อฝากติดตามด้วยนะคะหนึ่งทุ่มค่ะ ทุกวันพุธนะคะที่ วี ที วี ค่ะเอ่ออาทิตย์นี้จะเป็น episode ห้านะคะ ฝากพวกเรา Intern in My Heart ด้วยค่ะ
อ่ะบรูบรูด้วยสิครับ
ฝากด้วย ครับผม ก็ฝากซีรีส์เด็กฝึกหน้าใสเติมหัวใจนายหญิงด้วยครับ ก็เป็นซีรีส์ที่ทุกคนดูได้เลยดูได้ทุกเพศทุกวัย เพราะว่าเป็นซีรีส์ comedy โรแมนติก แล้วก็มีความแฟนตาซีด้วยก็อยากให้ทุกคนติดตามทุกวันพุธหนึ่งทุ่มตรงทาง วี ที วี เท่านั้นครับ
เย้โอเคนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับ ครับผม